สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แซม
แซมครับสวัสดีครับลูกแซม
ครับก็ลูก
ครับ
ครับ ตอนนี้เราก็จะมาเป็น
อันนี้เป็น
หนุ่มเคอรี่หนุ่มเคอรี่
เคอรี่ เคอรี่เคอรี่
เคอรี่ทำไมไม่ถือของทำไมให้ตากล้องถือของ
อ๋อเพราะว่าเคอรี่นี่เป็นเคอรี่รุ่นใหม่
เนอะ
มีกระเป๋าอยู่ข้างล่าง
<laughs> ให้ไหวแต่เคอรี่หนุ่มเคอรี่อยู่ด้านบนแต่ว่า ของส่งอยู่ด้านล่างเนี่ยมันก็แปลกมันก็แปลกอีกอย่างหนึ่ง
Yes มันเป็นธรรมดาครับเคอรี่สมัยใหม่ สมัยโควิด
สมัยโควิด
ครับสมัยแต่ก่อนก็จะมีกระเป๋าพกอยู่ที่รถใช่ไหมครับ แต่สมัยแต่ก่อนก็มีรถส่งแต่ทุกวันนี้ก็มีช้างส่งเคอรี่
ช้างส่งเคอรี่ถ้างั้นช้างต้องถือสิ
ช้างถือไม่ได้ช้างกินครับ
เอาควานไง
ถ้าควานถือได้
เอาให้ควานถือดีกว่า
แต่ถ้าช้างถือไม่ได้ช้างจะกิน
เอาให้ควานถือก่อนเพราะว่าจะถึงที่จุดหมายแล้ว เนาะ ให้ตากล้องถือมันก็ไม่เป็นช้างเคอรี่สิ
อันนี้นะครับเป็น
อาจจะให้พี่แซมเป็นหนุ่มเคอรี่
เป็นเค้กหรือเปล่า
ใช่ค่ะขนมเค้ก
ขนมเค้กนะครับจากคุณไก่นะครับ
จากคนไก่
จาก FC ต่างแดนเนาะ
ไอร์แลนด์นะคะ
ไอร์แลนด์นะครับ
แต่ว่าขนมเค้กนี่อยู่
อยู่ไทยครับ
นครปฐม <laughs>
ขนมเค้กอยู่ไทยแต่ว่าคนที่สั่งอยู่นอกนะครับ
อยู่นอกโอ้เดี๋ยวย้อนแสง
เพราะว่าอยากให้ ชาวช้างของเรา
ชาวช้างเนาะได้กินขนมอร่อย
คุณตาคุณยาย หรือว่าคุณลูกคุณหลานได้กินนะครับก็เห็นว่าอร่อย
แต่อร่อยจริงๆค่ะเราชิมมาแล้ว
เห็นว่าอร่อยก็เลยอยากให้ได้กินกันนะครับ เราก็เลยยินดีเป็นเคอรี่
เคอรี่พี่เซมนะคะหนุ่มเคอรี่โอ้โหหนุ่มเคอรี่เราหล่อมากเลย
เคอรี่ เคอรี่เคอรี่ รอทั้งหน้าตารอทั้งจิตใจ
เคอรี่ มาทั้งครอบครัวนะคะเคอรี่วันนี้แม้แต่กระทั่งนุ่นผู้จัดการกาแฟก็มา หมูแบรนด์พี่เพนก็มาขนาดพี่เพนไม่เคยออกงานยังมานะงานนี้
เคอรี่
แต่ไปก่อนแล้วแต่ไม่รู้อยู่ไหนนะคะตอนนี้ ทีแรกเราว่าจะส่งบ้าน
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ก่อนแต่ว่าบ้านเป๊ปซี่ไม่มีใครอยู่
เป๊ปซี่ไม่มีใครอยู่นะครับก็
อยู่แต่เป๊ปซี่ก็เป๊ปซี่ตกมัน
ครับ
ก็เลยยังไม่เข้านะวันนี้ก็เลยเข้ามา
เอ๊ะ
บ้าน
ดูครับดูครับดูครับ
เอาตายแล้วผู้จัดการกาแฟเราโดนลุม
ดูครับโอ้
เอากาแฟ ใช้พี่แซมช่วยนะครับ แหม กาแฟโอ้โหเพราะว่าสมุนอยู่นี่เยอะเหลือเกิน
เราต้องเดินอ้อมนะครับต้องเดินอ้อม
ต้องเดินอ้อมเหรอทางนี้เข้าไม่ได้ใช่ไหม
หรือว่าจะเข้าไปตรงนี้เลยบอ
เข้าได้ไหมล่ะ
ช้างก็จะเป็นไรไหมล่ะ ฮะ
เราก็ยืนอยู่ด้านนอกเนี่ยเนาะไกลๆเราจะไป เข้าใกล้ปู่ทองใบ เดี๋ยวดูลาดเราก่อน
ลาวลาดก่อนครับดูลาว
ว่าเข้าไปทางนี้ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าปู่ลุนอยู่ได้หรือโอ้อยู่หรือเปล่า โอ้โล่งอยู่เขาได้มาพี่แซม ท่านใดที่มาเที่ยวแล้วไม่รู้จากบ้านปู่ทองใบนี้นะคะ
เอ๊ะ
เข้ามาในโครงการแล้วจะมีเห็นรั้วรอบแบบนี้นะคะ คือบ้านปู่ทองใบนะคะ
โอ้หญ้าสวยมากนะครับกินแต่ตรงนี้ก็พอแล้ว
โอ้ หญ้าเขาสวยมากเลยเขาว่านุ่น ทั้งต้นกล้วยเจ้าดูต้นเตี้ยๆนี่ 6 ปีแล้ว โอ้
โอ้ เรายืนตรงนี้ดีกว่าไหม
นี่ยืนตรงนี้ก็ได้นี่ มาแล้ววันนี้พาพี่แซมมาอยู่ใกล้กับ ปู่ทองใบเลย ปู่ไม่อยู่ไม่เป็นไรครับ มาขนมมา
เอาขนมมาฝาก อ้าว
ได้อะไรมาฝากเนาะ
ให้ขนมมาฝาก
ส่งมา อุดหนุนพ่อตาให้ได้กินอิ่ม โคนั่งกระดังอยู่ตัวอันนี้ย้อนได้หนึ่งที
นี่ ทอกี้ออน
เอาแป๊บสิ
ขันเป๊ปซี่เลยนะบอกกลัวนี่จากคุณไก่นะคะ
ไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ
FC คุณปู่ไม่อยู่นะคะวันนี้คุณย่าก็รับแทน
ย่ารับเอง ขอบคุณค่ะที่ได้ขนมมาจาก
ค่ะ
ขนมนี่อยู่ประเทศไทยนะครับแต่คนสั่งอยู่ประเทศนอก
<laughs> ขนมเค้กอร่อยอร่อย
โอ้
จ้า
บุญส้มจ้อเฮยละไว้นี่คน
ฮะ
ส้มจ้อแล้วบ่เนี่ย
ปู่ทองใบนะครับดูปู่ทองใบหันมามองพี่แซมค่ะดู
ตบเจ้าเฮ้ยเล่ไปอ่อนโมลยกลองอ่อน
โอ้โยกใหญ่เลย
บอกม่วงมองมือบอกม่วงเพ่งกันไป
ฮะ
มองมือบอกม่วงเพ่งกันม่วง
ตื่นเอง
ตื่นเอวเตอะแซงให้มือรถจีมือมองมือรถไปจีทั้งตัวนุ่มสุรินนะ
เนี่ย
เออ
ไอ้ กี่แล้วนี่ก็
เยอะแยะเลย
ตาไม่อยู่ดอกแซมเอ้ย
ไม่อยู่แซมจะกินอะไรนะ
เป็นไรครับได้แวะมาก็ดีใจแล้ว
นี่พี่แซมมาเป็นเคอรี่โอ้โห
มาเห็นก็ใจดีละปล้มไม่หมายสัก
ครั้งแรกเนาะครั้งแรกที่มาถึงข้างในนี้เนาะของพี่แซมนะคะ
อ่า
ครั้งแรกเลยที่พี่แซมมาถึงบ้าน
กินเรา
ปู่ทองใบนะคะ
โอ้แซมเขาเมื่อกี้ดุงตู้กี้ดุง
ไปได้คันนะ
ตุสนอ
อ๋อ
สนอแกจอมองเองบ่เนี่ย
จะให้
โอ้ดูเรา
บ่ละ
ไหนเอาหมูแบนเดกิบนะ
แบบขี่รถที่วันนี้ฮะเนี่ยไอ้วอเราให้ปิมานาให้ไปให้ไปดึงหุไม้นุจุงหุมาเล็กด้วยไป
เออ
ไอ้วอเนาะ
เอาหมูแบนมาครับ คุณย่าทำท่าถามเหรอ ถามว่าลูกใคร
กะแบบอยากมองแม่เนาะไอ้วอตีให้ป่านั่นนะ
โอ้ปู่ทองใบโยกนะครับโยก
เดี๋ยวแซมได้ของมาผางนะย่ามันนะ
โอ้เน่านะ โอ้มาบอกคุณย่าไว้
ออนกันนะไม่นะมือกล้องไม่นะมือกล้อง
เนอะน่าซ้ำเน่กันเนาะเนี่ยคือไอ้วอตีแซม
เออ
ตัวทางเก่า
ตัวทางเก่าหมูแบนอยู่ด้านนอกนู้นค่ะเพราะว่ามาก่อนกับพี่แพนแล้ว
ทางนั้นไอ้ที่จอยไล่สดอาเซนใช่บอกก่อนที่ยายโทนบ่ ฟังเราไป
อ๋อ
ก่อนจะแม่เนาจะแม่เนา ที่มันจูแล้วว่าขี่รถไอ้สี่คันที่
แม่นว่า
ห่วงก่อน
แล้วแต่รถปิกอัพประกวดเลย
รถปิกอัพกูมุไอ้เจียน
ยังไงครับ
แค่นี้ก็ดีแล้ว
ไปต่อ
ไ
ได้
แซมจิตใจดี
ป
ไปหนุ่มเคอรี่หนุ่มเคอรี่ไปต่อไม่มี
ไป ไม่มีงานด้วยปีนี้
ปีนี้ไม่มีงานครับ
เลยครับปีนี้ อยู่แต่บ้าน ป้ามาไหนจักรยานอยู่ทางไหน
ไปให้จักรยานหนูอยู่ข้างนอก
โอ้จักรยานอยู่คนละฝั่งนะครับหมูแบนของเรา ฮะ <laughs> โอ้หมูแบนบ่นแล้วครับว่าเหนื่อยแล้วโอ้โหดูปู่ทองใบ
วิ่งจนแม่นะแม่
ฮะ
วิ่งจนเมื่อยหน้าไอ้ไปแม่ไอ้ไป
วิ่งจนเมื่อยแล้ว
ไอ้จักรยานมันก็จะมาจีสู
โอ้คนเดินจะไม่เมื่อยบ่คนถีบจักรยานยังเมื่อยเนาะ <laughs> โอ้หมูแบนมีบ่นครับอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้พี่แซมเรานำไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปส่งที่ บ้านเป๊ปซี่อีกนะคะอีกหนึ่งกล่อง เหลือให้คุณปู่ด้วยนะคะคุณปู่เหมาด้วย แล้วก็เหมือนได้พาพี่แซมเดินออกกำลังกายไปในตัวนะคะ เพราะว่าวันเมื่อวานเนาะวันก่อนก็พี่ขวัญค่ะ วันไหนที่ไม่มีฝนตกเราก็จะแวะ ผลัดเปลี่ยนกันออกคนละวันนะคะ ขวัญบ้างแซมบ้าง แต่วันนี้ก็ได้เป็นหนุ่มเคอรี่แล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัว
เราจะเดินกลับครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นไหน
นู่น
น่าจะเป็นลูกสาวเขาหรือเปล่า
ค วานขันมาแล้วบ่
ลูกสาวเขา
อ๋อเดี๋ยวให้กินหญ้าก่อน โอ้หญ้าบ้านปู่ทองใบยาว สวยนะคะ
น่ากินใช่ไหมครับ
ฮะ
น่ากิน
น่ากินค่ะ เพราะว่านานๆมาอยู่ในพื้นที่แบบว่าโอ้โหซุปตานะคะซุปตา ไม่ธรรมดานะคะปู่ทองใบ ซุปตาดาราเบียร์ช้างนะคะไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ถ้าพูดชื่อทองใบแล้ว
แต่รู้จักเคยนะครับ
ดังทั้งชื่อเสียงแล้วก็รูปร่างหน้าตาก็โอ้โห หล่อ หุ่นดี งายาวนะคะ ใครมาศูนย์นี่ ต้องแวะเวียนมาหาปู่ทองใบนะคะถ้าใครมาไม่ได้มาแวะเนาะแสดงว่ามาไม่ถึงสุรินทร์นะคะบ้านช้าง
เดี๋ยวเขาไว้ให้วัว
<laughs> โอ้ยเขาจะไปให้วัวอีกบ่ โอ้โหนี่หญ้าสวยๆดูครับดูเอาแต่หญ้านะพี่แซมอย่าไปเอาต้นกล้วยปูนะ ดูว่าหญ้าสวยมากเลยพี่แซมเล็ม
ตัดคอนั่งเล่น ตัดคอนั่ง อ๋อตัดคอเลย แล้วคู่กูน่ะ
ถ่ายคลิปสั่งอ่ะ โอ้นี่ก็จะเป็นบ้านน้องแสนคูณนะคะคืออยู่ตรงกับ บ้านคุณปู่ทองใบนะคะหนุนกับไอ้จ้อนไอ้จ้อน ลูกพ่อมหานะคะหนุนตัวเล็กๆอยู่นู่นนู่น <laughs> อยากไปหาคุณนะคะวะ สำหรับคลิปเราคลิปนี้หนุ่มเคอรี่ของเราก็ ยังไงก็ ฝากติดตามนะคะในช่องของเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ฝากกด
เลยครับอยู่เลย
ไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีครับพี่แซม
ครับ
แซมครับ